修道五十關ใครฤาจะกรำตนพ้นผ่าน ห้าสิบ ด่านการบำเพ็ญธรรม สามสิบเก้า ด่านศีลทานเจ สามสิบเก้า ด่านศีลทานเจ พระโอวาทพระพุทธจี้กง บำเพ็ญธรรมทานเจแล้ว จะต้องรู้ปฏิบัติในคุณสัมพันธ์ห้า และคุณธรรมแปด ในครอบครัวเป็นจริงได้สมานกลมกลืน บำเพ็ญธรรมทานเจแล้ว จะต้องรู้หยุดสร้างกรรมทุกทาง ให้รู้จักสร้างคุณธรรมเป็นแบบอย่าง บำเพ็ญธรรมทานเจแล้ว จะต้องรู้ตัด ละเลิกกิเลส อารมณ์อยากเบาบางกิน อยู่เรียบง่าย สมถะ บำเพ็ญธรรมทานเจแล้ว จะต้องรู้ตัดรากเหง้าผิดบาปทั้งหลาย สิ้นโดยเด็ดขาด บำเพ็ญธรรมทานเจแล้ว จะต้องรู้บำเพ็ญกายเที่ยงตรง วาจาสะอาด ใจสุขสงบ บำเพ็ญธรรมทานเจแล้ว จะต้องรู้รักษาพุทธระเบียบ ให้ก่อเกิดจิตเมตตากรุณาคุณแห่งตน